นี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตเรื่องของสถานการณ์ฝุ่นกับทางคุณชนัญญา ภิราญคำค่ะเพิ่นเป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและก็ควบคุมมลพิษที่ สิบสอง นะคะตอนนี้อยู่ในระบบซูมแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณณภาพรและคุณปริชาติด้วยนะคะ วันนี้สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สิบสอง อุบลราชธานีนะคะ ก็จะมาขอรายงานสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งในภาพรวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยรวมตอนนี้ก็ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ จนถึงปานกลางนะคะ ของอุบลราชธานีก็อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ศรีสะเกษ สามสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นครพนม สี่สิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์ลูกบาศก์เมตรนะคะ โดยประมาณก็ในภาพรวมของภาคอีสานเราก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็จะขอรายงานเป็นจังหวัดแรกเลยนะคะ มีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ อยู่ในระดับที่เกินค่ามาตรฐานเล็กน้อยนะคะ ซึ่งค่ามาตรฐานกำหนดไว้ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มจะมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ ประชาชนก็ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง แล้วก็ใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากออกนอกอาคารนะคะ การตรวจสอบจุดความร้อนนะคะ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ตามรายงานของจิสด้าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พบจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่รวมทั้งสิ้นนะคะ สี่ จุด ได้แก่จุดความร้อนในพื้นที่อำเภอเขมราช หนึ่ง จุด เป็นพื้นที่ชุมชนนะคะ แล้วก็จุดความร้อนในพื้นที่อำเภอตระการพืชผล หนึ่ง จุด เป็นพื้นที่เกษตร จุดความร้อนในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ หนึ่ง จุดนะคะ ก็เป็นพื้นที่การเกษตรเช่นกัน และก็จุดความร้อนในพื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหารพบ หนึ่ง จุด เป็นพื้นที่การเกษตรนะคะ สำหรับจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตรวจพบค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ที่ สามสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในระดับที่ไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษหากมีอาการไอหายใจลำบากนะคะ ระคายเคืองตาควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ การตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษตามรายงานของจิสด้าไม่พบจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเลยนะคะ สำหรับจังหวัดมุกดาหารนะคะ สถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศอัตโนมัติช่วงนี้นะคะ ขัดข้องนะคะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบจะจะยังไม่สามารถรายงานค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ แต่การตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารก็ไม่พบจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่เช่นกันนะคะสำหรับจังหวัดอำนาจเจริญ พบจุดความร้อนที่เกิดขึ้นที่อำเภอหัวตะพานจำนวน หนึ่ง จุดนะคะ เป็นพื้นที่การเกษตร จังหวัดยโสธรก็ไม่พบจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดยโสธรเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น หลายๆจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบนี่ก็ไม่พบจุดความร้อนหรือจุดฮอตสปอตเลยนะคะสำหรับจุดความร้อนในประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะตามรายงานของจิสด้าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนก็จะพบว่า กัมพูชานะคะพบจุดความร้อน ยี่สิบแปด จุดนะคะสำหรับประเทศลาวพบจุดความร้อน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม จุดเลยนะคะแล้วก็จากการติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ สิบแปด เมษายนก็จะพบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของประเทศไทยมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่านเข้ามาในพื้นที่นะคะแล้วก็มีแนวโน้มอัตราการระบายอากาศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็คาดการณ์นะคะว่าการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์อ่อนถึงดีตลอดช่วงจะเกิดภาวะอากาศ ปิดใกล้ผิวพื้นต่อเนื่องนะคะส่งผลให้ฝุ่น PM สองจุดห้า ระบายได้อย่างจำกัดนะคะแต่การยกตัวของอากาศก็จะดีขึ้นและมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด เมษายนก็จะส่งผลให้ฝุ่นละออง PM สองจุดห้า เนี่ยมีแนวโน้มลดลงเล็กน้อยนะคะ ก็ขอรายงานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณชนัญญา ภิราญคำนะคะนักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สิบสอง นะคะก็นะคะมื้อนี้ก็ถือว่าหายใจได้เกือบจะเต็มปอดแล้วนะคะสภาพอากาศก็ถือว่าค่อนข้างดีค่ะคุณผู้ชมนะคะและก็สิบหกถึงยี่สิบห้าเมษายนก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่อาจจะมีฟ้ามีฝนแน่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเฮ็ดให้นะคะฝุ่นมีความที่จะบ่มีผลต่อสุขภาพหลายปานใดค่ะ
ค่ะ